ท่านผู้ชมที่เคารพท่านสมาชิกที่รักทุกท่านนะครับรายการสมัครการประกวดร้องเพลง ลูกทุ่งไทยไทยลูกทุ่งรักไทยใจลูกทุ่งมุ่งสู่ฝันกับอสทชครั้งที่หนึ่ง นะครับท่านก็รู้รายละเอียดไปแล้วเนาะตอนนี้เรามาดูนะว่าวัตถุประสงค์ตัวนี้ของเราเพื่อส่งเสริม ส่งเสริม ลูกทุ่งไทยสำคัญที่สุดเลยนะครับอนุรักษ์ลูกทุ่งไทยเรามีด้วยกันสามรุ่นนะรุ่นที่หนึ่งก็คือรุ่นของ ประถมมัธยมประชาชนทั่วไป นะครับ เอาละครับวันนี้เดี๋ยวเมื่อกี้เรารู้แล้วนะเมื่อกี้พบอาจารย์ เรียกว่าคุณหนุ่มคุณหนุ่มหรืออาจารย์หนุ่มอาจารย์ฝ่ายบันเทิงของเราอาจารย์หนุ่มนะสุริยันคราวนี้มาพบกับคุณ นิสาอ่อนตันสุวรรณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนิสาอ่อนตันสุวรรณนะครับจะเป็นผู้ดูแล เรื่องของวิธีการสมัครทั้งหลาย
ค่ะ
นะฮะก็จะสมัครสมัครเรื่องของสมัครมายังไงอะไรยังไงตรงนี้แต่ก่อนอื่นครับต้อง
การสมัครค่ะรับสมัคร
ให้คุณนิสาก่อนเนี่ยแนะนำตัวนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะว่าที่เคยทำมาเนี่ยเพราะประสบการณ์ทำมาเยอะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะฮะแล้วตอนนี้ก็มาเป็นเลขา เลขาของรองผู้อำนวยการฝ่ายการผลิตนะหรือเลขาคุณหนุ่ม
ค่ะ ค่ะ
เนาะตอนนี้เป็นเลขาผู้อ่า ผู้คอยดูแล
ค่ะ
นะคอยดูแล
ค่ะ
เรื่องของผู้สมัครทั้งหลายที่เข้ามาตอนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านสมาชิกแล้วก็ท่านผู้ชมนะโดยเฉพาะยิ่งสมาชิกเราเนี่ยที่มีลูกหลานที่จะเอามาประกวดร้องเพลงกับเราเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชั้นประถมชั้นมัธยมและประชาชนทั่วไปเนี่ยเราให้โอกาสหมดเลยแต่ที่สำคัญคือผมเน้นว่าหนึ่งต้องไม่เป็นนักร้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไม่มีสังกัดไม่มีอะไรไม่เคยมีเลยเพื่อเราต้องการจะหาสรรหาดาวดวงใหม่
ไม่ไม่มีสังกัดค่ะใช่ค่ะ ดาวดวงใหม่สู่วงการ
เพื่อพัฒนากันสู่วงการเสร็จแล้วเนี่ยคนที่ได้รางวัลชนะเลิศเราก็จะให้มาเป็นเรื่องของคนที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ของช่องเราเลย
ลูกทุ่งค่ะ ค่ะ
คือช่องโทรสถานีโทรทัศน์อสชทชทีวี
ค่ะ
นะอส
ทช
ทชทีวีหรือองค์การสิทธิการใช้สื่อ
<chuckles>
สารสนเทศแห่งชาตินะครับตรงนี้
ค่ะ
นะครับคราวนี้ครับเรามาคุยกันเรื่องของของประสบการณ์นิดหนึ่ง
ค่ะ ได้ค่ะ
ว่าเชิญแนะนำตัวนิดหนึ่งว่าเคยทำอะไรมาบ้าง
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นิสาออนตันสุวรรณนะคะ ก็ประสบการณ์การทำงานเกี่ยวกับการประกวดร้องเพลงนะคะ คือจริงๆ หนู หนู หนูเริ่มจากการเป็นแม่ของนักร้องประกวดมากกว่าค่ะ ก็เลยเข้า <chuckles> ก็เลยเข้าใจแบบ
<laughs>
เอ่อ หัวอกคนเป็นแม่ของการเดินสายประกวดอะนะคะ
อ๋ออืม
ก็เลยพาลูกสาวไปประกวดร้องเพลง แล้วก็ไปเจออาจารย์หนุ่มอะค่ะ ก็คือประสบผลสำเร็จใน
อ๋อ
ในลูกสาวประสบผลสำเร็จในการประกวดร้องเพลง มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วตอนนี้ก็คือจากการประกวดร้องเพลงเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ อ๋อพาลูกสาวตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับลูกสาวที่ไปประกวดนี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เอ่อลูกสาวเริ่มประกวดร้องเพลงตั้งแต่อายุ สิบ ขวบค่ะ
โอ้โห ประถมเลยตั้งแต่ประถมเลยตอนนั้นอยู่ประถมเลยสิบขวบ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสิบขวบ แล้วก็ไปเจอกับอาจารย์หนุ่มเนี่ยค่ะ ที่งานประกวดร้องเพลงที่วัดเขมา
อ๋อตอนนั้นก็อยู่ประมาณประถมประถมสี่หรือประถมห้า
เอออยู่ตอนนั้นอยู่ประมาณปหกค่ะ
อ๋อปหกแล้วปหกแล้วโอเคแล้ว
สิบสองใช่ค่ะ
สิบสองนะ
ก็เลยทีนี้พอมาร่วมงานกับอาจารย์หนุ่ม เราก็เลยอ่าทำการประกวดร้องเพลง เกี่ยวกับงานอีเวนต์การร้องเพลงก็คือที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับงานประกวดร้องเพลงของวัดเขมาภิรตาราม งานวิ่งควายที่ชลบุรี
อืม
งานประกวดร้องเพลงที่วัดธินกร แล้วก็เอ่องานประกวดร้องเพลงต่างๆ ตามงานแฟร์ค่ะ ตามงานประจำปีของวัดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ทีนี้ก็เลยพอมาคุยกับอาจารย์หมอ แล้วก็มาคุยกับอ่าทางทางอสทชวีก็เลย เอ๊ะสนใจเกี่ยวกับ
ท่านพระสอนท่านพระสอนท่านเป็นเลขาธิการของเรา
อืมท่านพระสอนใช่ค่ะ
นะฮะ
ก็คือมาปรึกษาว่าท่านเห็นว่าตอนนี้เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะคะ นักร้องประกวดก็นิ่งๆไปอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยเล็งเห็นความสำคัญของนักร้อง เราก็เลยคิดค้นโครงการเอ่อลูกทุ่งไทยขึ้นมานะคะเป็นการประกวดออนไลน์
อืม ครับ รักไทยใจลูกทุ่งมุ่งสู่ฝัน
ใช่ใจลูกทุ่ง ใจลูกทุ่งมุ่งสู่ฝันกับอสทชทีวีครั้งที่หนึ่งนะคะ
อ่า ครับครั้งที่หนึ่งเป็นการประกวดร้องเพลงออนไลน์
ใช่แล้วอ่ะเป็นการนี่เห็นป่ะเพื่อพี่ให้นักร้องประกวดอยู่บ้านเฉยๆนะคะตอนนี้
อ่าตรงนี้ นะครับ <laughs> ไม่ต้องมา
<laughs> ปกตินักร้องจะเดินสายกันทุกวัน <laughs> ค่ะ
<laughs> นักลงนักเรียนไม่ต้องมา แต่แต่เนี่ยทำด้วยทำด้วยประสบการณ์ถูกไหม
ค่ะ
เอ่อคุณนิสานิสาอ่อนนะทำด้วยประสบการณ์คือเป็นคนพาลูกไปประกวด
ค่ะ ใช่
เวทีลูกทุ่งจริงๆเลยเวทีงานวงงานวัดอะไรไปหมดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ไปมาหมดแล้ว
นะแล้วเจอ
เวทีรายการทีวีก็ไปมาแล้ว
รายการทีวีก็ไปมาแล้วแล้วตอนนี้
ค่ะลูกสาวไปมาแล้ว
ได้รางวัล
ก็มี
และมีซิงเกิลของตัวเอง
มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วจากการประกวดร้องเพลงนี่แหละค่ะแล้วก็เข้าโครงการของเราเลยนะคะ
อืมอืม
ใจลูกทุ่งมุ่งสู่ฝันกับอสทชทีวีนี่คือ
แล้ว
ผู้ที่ชนะการประกวด
แล้วแล้วลูกสาวตอนนี้มีสังกัดหรือยังเนี่ย
อ๋อ หนูยังไม่เข้าสังกัดใคร <laughs> แต่อยู่กับเสียงทองเรคคอร์ดค่ะ
<laughs> ไม่เข้าสังกัด อ๋อไม่เข้าสังกัดเป็น
<laughs> เสียงทองเรคคอร์ดของพี่หนุ่มสุริยัน
อ๋อแล้วแล้วรายการนี้
เพลงแรกค่ะ
รายการนี้จะมาร้องไหม
อ่าร้องได้
เออร้อง <laughs> ร้องโชว์ร้องโชว์ก็ได้เนาะ
<laughs> ร้องโชว์ได้ค่ะ
ร้องโชว์ได้เพราะว่า
อ่า
รายการของเราจะเป็นครั้งแรกครับในการทำออนไลน์เนาะตอนนี้เรามาคุยถึงเรื่องสมัครนิดหนึ่ง
ค่ะ ได้ค่ะ
นะ เรามีการวิธีการสมัครยังไงอะไรเพื่อจะเอื้อประโยชน์ให้กับสมาชิกที่มีลูกหลานเนี่ยตอนนี้นะแทนที่จะปล่อยลูกหลานไปเล่นไปอู้อะไรทุกอย่างนะ
เละ ใช่ ค่ะใช่
ไม่ไอสิ่งที่มันไม่ดีไม่ดีเยอะแยะหมดตอนนี้เนี่ยตอนนี้ออนไลน์แล้ว
ใช่ค่ะ ออนไลน์แล้วค่ะ
เฮ้ยลูกหลานอยู่บ้าน
ใช่ ไม่ต้องมาค่ะ
ไม่งั้นเล่นเกมอย่างเดียว <laughs> เอา
<laughs> ไม่ต้องมาค่ะ
มาฝึกร้องเพลง
ก็มาฝึกร้องเพลงกัน จากที่แบบโควิดมาก็คงไม่ได้ไปงานไหน
ครับ
ไม่ได้ประกวดกันที่ไห่น
ใช ใช่
เราก็เลยเล็งเห็นว่าตอนนี้ก็คือโครงการเรานะคะ
ครับ
ให้สมัครรอบออดิชั่นนะคะจากการส่งคลิปเพลงไทยลูกทุ่งช้าหนึ่งเพลงนะคะ
ครับ อืม อืม
เข้ามาประกวดกับทางเพจนะคะ
อืม
หนึ่งท่านต่อหนึ่งรายการแล้วก็หนึ่งเพลงเท่านั้นค่ะ ก็คือส่งคลิปวิดีโอมาได้เลยนะคะ ที่เพจของอสทชทีวี จากหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะคัดเลือกผู้ที่ เอ่อ เข้ารอบชิงชนะในแต่ละรุ่น
อืม
รุ่นละ ห้า คนเข้ามานะคะ
ครับครับ
ก็คือระยะเวลาในการรับสมัครของเรานะคะ อยู่ที่ตั้งแต่
หนึ่ง
หนึ่ง กรกฎาคมใช่ไหมคะ
จนถึงสามสิบเอ็ดสิงหา
สิงหาคมใช่ค่ะ
อ่า
มีระยะเวลา
ครับ
สอง เดือนเลยนะคะ คือทุกคนสามารถที่จะ เอ่อ ฝึกซ้อมก่อนจะอัดคลิปส่งมาให้เราก็ได้นะคะเพื่อเลือกคลิปที่ดีที่สุดนะคะส่งมาทางเพจรายการนะคะ
อืมอืม อืม อืม
ส่งมาทางเพจการรับสมัครของเรา เราก็จะเลือกคัดสรรออกมาใช่
แต่ก่อนก็ต้องเขียนใบสมัครใช่ไหม
มีค่ะใบสมัครกรอกใบสมัครส่งมาที่เพจด้วย
อ่าคุณก็อ่าเราจะมีใบสมัครที่อยู่ที่เพจของเราค
ใชุ่ค่ะ
ณก็ปริ้นออกมาปริ้นออกมาเสร็จแล้วก็เขียนนะเขียนใบสมัคร
ใช่ เขียนรายละเอียด กรอกรายละเอียด
เขียนรายละเอียดอ่า
เอ่อ กรอกรายละเอียดต่างๆ ก็คือเป็นชื่อนามสกุล แล้วก็รุ่นที่เราจะลงนะคะ พร้อมแนบหลักฐานบัตรประชาชนมาด้วยนะคะ
อืม
เพราะเราแยกประเภทเป็น
ครับ
สาม รุ่น
อืม
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วก็นะส่งส่งเข้ามาถ่ายรูปก่อน
ส่ง อ่า ถ่ายรูปส่งเข้ามาที่เพจใช
นะถ่ายรูปส่งเข้ามาก่อนเลย อันแรก่แรกส่งเข้ามาก่อนเลยเสร็จแล้วเนี่ยนะใบตัวจริง ใบตัวจริงก็เอาไปถ่ายซีร็อกซ์เก็บไว้
เก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ที่ตัวเองค่ะ
นะไม่ใบตัวจริงก็ถ่ายซีร็อกซ์เก็บไว้ครับแล้วส่งตัวจริงกลับมาที่เราด้วย
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวเราจะขึ้นสถานที่ส่งให้ก็คือเรื่องที่สถานีโทรทัศน์อสทชทีวีของเรานะ
ส ทีอ่าได้ค่ะ
นะครับหรือที่เพจของเราเดี๋ยวจะมีไปให้นะครับตรงนี้
จ้ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
รายละเอียดนี่นะถ้าสงสัยอะไรนะโทรมาถามได้เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ให้
ค่ะ ได้ค่ะ
นะโทรถามได้ที่คุณโอ้โหผมก็
นิสาออนตันสุวรรณค่ะ
นิสาออนชื่อเล่นชื่ออะไรนะคุณนิสาออนนะคุณปู
ปูค่ะ ค่ะ
ส่งได้คุณปูกับคุณหนุ่มนะโทรศัพท์มาถามได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ศัพท์คุณปูคุณหนุ่มให้
ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะว่าว่าจะโทรมาถามเรื่องรายละเอียดยังไงใครมีข้องใจอะไรนี่มาตรงนี้ถ้าเกิดว่าจะอัดเทปคลิปยังไงคุณคุณอัดไปเถอะกี่คลิปก็อัดไปแต่เอาคลิปที่ดีที่สุด
ได้ค่ะ ได้ค่ะ จริงอืม ได้ค่ะ ค่ะ เอาแค่คลิปที่ดีที่สุดนะคะ คิดว่าตัวเองร้องดีที่สุดนะคะ
อืมเอ๊ะ
เข้ามาหนึ่งคลิป
ร้องร้องร้องต้องมีอะไรนะต้องร้องธรรมดาก่อนไม่มีดนตรีถูกไหม
เออก็
หรือว่ามีดนตรีเลย
มีดนตรีมาเลยก็ได้ค่ะ อันนี้อันนี้ถ้ามั่นใจว่าตัวเองเสียงสดดีกว่ามีดนตรีก็ส่งเสียงสดก็ได้ไหมคะอาจารย์
อ๋อคุณจะไปร้อง อืมอืม ต้องเพลงช้าเหรอ
<laughs> เพลงช้าเท่านั้นค่ะ เราไม่เอาเพลงเร็ว เดี๋ยวมันจะตัดสินยาก
อ๋อ
ช้าก็คือให้ช้าไปหมดเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อเพลงช้า
ใช่
เดี๋ยวอีกอีกรุ่นสองอะไรแต่เพลงเร็วก็ได้
เพราะมันจะมี ได้ค่ะ อ่า ครั้งที่สอง
<laughs> นะ
อ่าเราต้องติดตามใช่
อันที่สองเราเพลงเร็วก็ได้เนาะเดี๋ยวจะมีครับ
คนอยากเต้นอาจจะแบบนะอ่ะ
อ่า
ครั้งที่สองของรายการนั้น
แล้วก็เดี๋ยวเอาถ้าเพลงเร็วปุ๊บเอาเต้นด้วยอ่าอย่างเงี้ยเนาะ
เป็นเพลงเร็วอืม <laughs> ใช่
เออเรามีเนาะเรามีนี่ขึ้นมา
ให้คนติดตามเนาะ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็
<laughs>
เพจต่างๆใช่ไหมครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าเออเขามาแล้วเขาส่งมาแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะส่งส่งมาแล้วเนี่ยเออเขาจะเขาจะรับดูผลวันไหนฮะสองเดือนนี้
เราเราเราก็
เราจะประกาศผลตอนกันยาใช่ไหม
หลังจากที่
อืม
อ่า ทางผู้สมัครส่งคลิปเข้ามาแล้วนะคะ เอกสารต่างๆเข้ามาให้ทาง ทางเราครบเรียบร้อยแล้ว ทางเพจเราก็จะเปิดคลิปวิดีโอของแต่ละคนที่หน้าเพจเลยเช็คของตัวเองได้เลยว่าของตัวเองมีชื่อแล้วก็
อืม อืม
เข้าไปมา มาได้สมัครแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็คือมาเป็นเลข เลขเราจะรันเลขไว้ให้เลยใครที่เอกสารครบเรียบร้อยพร้อมทุกอย่าง
อืมแต่ว่า
ไปตรวจสอบได้ที่หน้าเพจของ อสทช
อืม
ทีวี และอย่าลืมนะคะ
อ๋อ
เรามีรางวัลพิเศษ
อืม
รางวัลพิเศษคือขวัญใจมหาชน
อืม
เราจะให้จากการกดไลค์กดแชร์ของผู้เข้าประกวดทุกท่านที่ส่งเข้ามามีรางวัลพิเศษคุณอาจจะร้องไม่ดี
อืมเงินมหาชนนะครับ
แต่คุณมีคนรู้จักเยอะ
<laughs>
อาคุณก็อาจจะเป็นผู้ชนะ
อ่าโอเค ใช่
ในรางวัลขวัญใจมหาชนไปก็ได้
ใช่เพราะฉะนั้นนะครับโอเคเนาะเรามีห้ารางวัลเดี๋ยวทวนให้ฟังนิดนึงรางวัลที่หนึ่งก็คือรางวัลชนะเลิศ
อา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะได้เงินรางวัลคือ ห้าพัน บาท
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีถ้วยรางวัลพร้อมประกาศนียบัตร
มีถ้วยราง ใบประกาศซิงเกิลเพลงอีกหนึ่งอืมใช่ค่ะ
ประกาศนียบัตรนะครับ รางวัลที่สองคือ สามพันบาท นะฮะพร้อมพร้อมถ้วยนะฮะแล้วก็ไปการนียบัตรวันที่วันที่วันที่สามหรือรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับและอีกสองรางวัลก็คือรางวัลมหาชนเห็นไหม
ฉันขวัญใจมหาชน
ขวัญชัยมหาชนซึ่งขวัญใจมหาชนนี่แหละนะฮะเอาเลยใครมีแฟนเยอะใครมีแฟนเยอะใครมีคนรู้จักเยอะ
จ้ะ ใช่โอ้ใครจะมีกี่คนอะไรกดมาอืม
กดมากดไลค์กดแชร์มา เราถือว่าเป็นมหาชนนี้
พี่ป้าน้าอาเพื่อนในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่านะครับท่านสมาชิกนะของอสทชทุกท่าน
เอาคลิปของตัวเองไปแชร์ตามเพจตามเฟซบุ๊กของเพื่อนของเรา อะไรเงี้ย ให้ช่วยกดไลก์กดแชร์ได้เลย
อ๋อ ใช่คือเอาเอาคลิปคลิปที่คุณส่งมาให้เราเนี่ย
ใช่ค่ะจากหน้าเราใช่หลังจากที่เรา run number ให้แล้วใช่ค่ะ
นะขึ้นไปเลย นะเสร็จแล้วให้เขากลับมาแชร์กับเราถูกไหม อ๋อ
หลังจากที่เรา run number ให้ผู้สมัครแล้ว
อืม
ผู้สมัครก็เอาคลิปจากหน้าเพจเราไปแชร์ให้คนอื่นกดไลก์กดแชร์
อ๋ออย่างนี้ก็เหมือนกับประกวดนางงามเลยสิใช่ไหมที่มีเบอร์เออะไรเนี่ยถูกไหมขึ้นเลยเสร็จก็ไปกดว่าไลค์กดไลค์คนนี้คนนี้คนนี้อ่ะก็คะแนนยอดนิยมไป
อ้าวได้ค่ะอามีค่ะขึ้นเลย <chuckles> ใช่ค่ะ <chuckles> คนนี้ ๆ ๆค่ะก็จะมีใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
เรามีอย่างนี้ด้วยครับเราทันสมัยนะตรงนี้นะครับ
บางอ่า บางที ใช่ค่ะ คนบางทีคนร้องไม่เพราะอะยะแต่คนเยอะอะอา
อืม คน
มั่นใจอะ มี มีเพื่อนเยอะ อะไรอย่างเงี้ยมีญาติเยอะ
เออ
<chuckles>
นะครับนี่คือโอกาสนะผมบอกให้นี่คือโอกาสและนี่คือความบันเทิงซึ่งนะเราองค์การสิทธิการใช้สื่อสารสนเทศแห่งชาตินะจัดให้กับสมาชิกท่าน
ใช่ค่ะ ค่ะ
โดยเรานะฮะเราสร้างสื่อก็คือสถานีโทรทัศน์อสทชทีวีขึ้นมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็จัดการประกวดร้องเพลงนะก็คือร้องเพลงลูกทุ่งเพื่ออนุรักษ์ลูกทุ่งไทยนะฮะรักไทยใจลูกทุ่งมุ่งสู่ฝันกับอสทช
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีวีครั้งที่หนึ่งนะครับตรงนี้
ค่ะใช่
นะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณคุณคุณปูมากนะฮะ
ค่ะ
นะคุณปูก็จะเป็นคนดูแลตรงนี้
ค่ะ
ดูแลเรื่องคนสมัครดูแลจากประสบการณ์จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นคุณมีปัญหาอะไรคุณโทรมาหาคุณปูได้
<chuckles> ได้ค่ะ
นะโทรมาหาคุณหนุ่มคุณปูได้ครับงั้น
ค่ะ
วันนี้ครับต้องกราบขอบคุณนะคุณปูมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับแล้วต้องกราบสวัสดีท่านสมาชิกที่รักทุกท่านนะครับที่ติดตามชมอสทชทีวีของเรานะเราจะมีรายการบันเทิงนะต่อไปจะรายการบันเทิงเนี่ยท่าน ท่านคุณหนุ่มหรืออาจารย์หนุ่มของเราเนี่ยนะก็จะจัดรายการบันเทิงเข้ามาเรื่อยๆนะส่วนคุณปูก็จะมีนะดูแลเรื่องของการประกวดร้องเพลง
ค่ะ
เราก็จะมีประกวดประจำไปเรื่อยนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องสวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ